Activation คืออะไร ต่างจากอาหารเสริมอย่างไร สวัสดีครับ ผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข มีคำถามว่า Activation คืออะไร แล้วแตกต่างจากอาหารเสริมอย่างไร วันนี้มีคำตอบครับ Activation คือการกระตุ้นความสามารถของร่างกายเพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรง Activation เกี่ยวข้องกับการจัดการกระบวนการของร่างกาย และระบบที่ช้าลง ให้กลับสู่สถานะที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้นกลไกต่างๆจะช้าลง เมื่อเราเผชิญกับความเครียด โดยเฉพาะความเครียดเรื้อรัง กระบวนการการทำงานของร่างกายจะช้าลง ร่างกายหยุดสร้างโปรตีน และโมเลกุลที่สำคัญสำคัญ ที่ช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี บริษัท Life Vantage ศึกษากระบวนการของร่างกาย เพื่อช่วย Activate กระบวนการตามธรรมชาติของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายกลับมาผลิตโปรตีนและโมเลกุลสำคัญสำคัญ ทำให้ร่างกายกลับสู่การมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกครั้ง ส่วนอาหารเสริมมองว่าถ้าร่างกายของเราต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เฉพาะเจาะจง เช่นต้องการวิตามิน เราก็ให้วิตามินกับร่างกาย เราไม่ได้ทำให้ร่างกายผลิตมันขึ้นมา แต่เราบอกว่านี่คือโปรตีนที่ร่างกายต้องการ นี่คือวิตามินที่ร่างกายต้องการ ไม่ได้แก้ต้นตอของปัญหาที่แท้จริง แต่การ activate หรือ activation จะดูว่าร่างกายหยุดสร้างอะไรไปแล้ว หรืออะไรที่ร่างกายสร้างน้อยลง อะไรคือต้นตอของปัญหา จะแก้ปัญหานั้นๆ ร่วมกับระบบตามธรรมชาติของร่างกาย มาศึกษาและดูแลร่างกายด้วยการ activate ยีนด้วยกันนะครับ